สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ สิบสาม กันยายนนะฮะ ก็เอ่อ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายเลยนะฮะ เพราะว่า เอ่อ วันเมื่อวานนี้ผม เมื่อวานมันก็ไม่ได้ทำอะไรไง เมื่อวาน วันอังคารใช่ไหม ผมก็เตรียมตัวเตรียม present เตรียมทำงานเตรียมอะไรนี่แหละ ไม่ได้ลงมาทำงานข้างล่างนะฮะ ก็ เหมือนเมื่อวันก่อนที่ผมไม่ได้ถ่ายอะ แต่นั่นแหละก็เอ่อ สรุปสรุปคือวันนี้ยังไม่ได้ present นะ เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องไปหาหมอก็เลยเอ่อเลื่อนไป present วันเสาร์แทน เดี๋ยวก็ เดี๋ยว นี่ไอ้ยังมันก็ดีแหละไอ้ที่ผมทำนี่มันยังทำไม่เสร็จเลยไอ้ไอ้ present เนี่ยก็เดี๋ยวนั่นแหละฮะ ก็ต้องไป หา ก็ต้องไปอ่านไปทำอะไรเพิ่มให้มันดีขึ้นนะจะได้ present ดีๆนะฮะแต่ เมื่อวานก็ไม่มีอะไรนอกจากนั้นก็นั่งเล่นคอมแล้วก็อ้อผมเล่นไอ้ Splatoon สามไอ้โหมดโหมด single player เล่นเล่นจบแล้วนะฮะเมื่อวานก็นั่นแหละ ส่วน วันนี้ก็ตื่นมาก็นี่ฮะ ยกคอม เอ่อยกคอมยกโน้ตบุ๊กไป ในมอนะครับเพราะว่าวันนี้มันมีสอบมันมี quiz ที่ต้องใช้คอมนะฮะก็นั่นแหละก็เอาไปทำวันนี้ก็มันก็ไม่ได้ยากมากหรอกก็แปลไทยเป็นอังกฤษแปลอังกฤษเป็นไทยมันก็งงๆนิดหน่อยแต่ก็แปลพอแปลได้แหละ อืม แต่แล้วก็ เอ่ออะไรอะหลังจากนั้นก็ ก็นั่นแหละไม่ได้ผมก็กลับมานะเพราะว่าตอนบ่ายไม่มีเรียนไงอาจารย์ไปหาหมอก็เอ่อ กลับมานะฮะแล้วผมก็งีบนิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับหรอกเออเออตอนนี้ผมนี่ผมก็จะนอนแล้วเนี่ยมันยังไม่ดึกเลยแต่ผมง่วงนะฮะตอนนี้อืม เอ่อ นี่ก็กลับมางีบเสร็จพองีบตื่นมาก็กินข้าวกินอะไรตอนนี้ก็เมื่อกี้นั่งเล่นคอมสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะเพราะว่าผมง่วงไงก็อย่างที่บอกแหละส่วนพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีสอบนะฮะพรุ่งนี้มีสอบตอนบ่ายโมงก็ต้องไปสอบ ที่ห้องห้องไหนห้องเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกที นั่นแหละเดี๋ยวพอสอบ สอบเสร็จแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดพรุ่งนี้สอบเสร็จแล้วก็เหลือไอ้งาน present อย่างเดียวแล้วแหละอาทิตย์อาทิตย์เนี้ยอืม ก็ ให้มันเสร็จๆไปก็ดีนะฮะ แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ถ่ายเยอะเท่าไหร่เพราะแบบมันไม่มีอะไรให้ถ่ายไงแล้วแบบผมก็ลืมด้วยช่วงนี้เออมันมันยุ่งนิดหน่อยนะฮะแต่นั่นแหละเดี๋ยวผมนอนแล้วผมง่วงจริงๆแล้วนะเออถ้าไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ yes.